สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดิมนะคะในรายการข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคม 2557 นะคะเป็นประจำทุกวันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจรอบเมืองเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันนะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 ค่ะวันนี้นะคะไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะมูลนิธิโครงการหลวงค่ะก็ได้จัดการแถลงข่าวเพื่อเผยแพร่กิจกรรมนะคะในงานโครงการหลวงที่จะจัดขึ้นในวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่บริเวณร้านโครงการหลวงสาขาสุเทพในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มีการแถลงข่าวถึงการจัดงานโครงการหลวงประจำปี 2557 โดยได้รับเกียรติจากหม่อมเจ้าพีเสด็จรัชนีประธานมูลนิธิโครงการหลวงเป็นองค์ประธานในการแถลงข่าวงานโครงการหลวง 2557 จะจัดขึ้นในวันที่ 18 ถึง 21 ธันวาคมนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมถึงเผยแพร่และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงให้กับประชาชนที่สนใจซึ่งกิจกรรมภายในงานนะคะประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับโครงการหลวงการจำหน่ายผลิตภัณฑ์การสาธิตการประกอบอาหารรวมถึงกิจกรรมการประกวดอีกมากมายค่ะ ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางด้านโครงการหลวงนะคะก็สามารถไปชมงานได้ในวันที่ 18 ถึง 21 ธันวาคมนี้นะคะที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะโดยในงานนี้นะคะก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะคะจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จมาเป็นองค์ประธานในการเปิดงานในวันที่ 18 ด้วยค่ะข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดงานเพื่อส่งเสริมศิลปะการแสดงหุ่นค่ะพร้อมกับการแสดงหุ่นจาก 10 ประเทศอาเซียนนะคะในงานเทศกาลหุ่นนานาชาติประจำปี 2557 ค่ะ วันนี้ที่สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานเทศกาลหุ่นนานาชาติประจำปี 2557 ในงาน International Puppet Festival 2014 at เชียงใหม่ Thailand ร่วมกับนายนพดลภาคพรตผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุภชัยเชื้อรัตนพงศ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะกงสุลใหญ่และศิลปินคณะละครหุ่น งานเทศกาลหุ่นนานาชาติ 2014 จัดขึ้นโดยความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวในภาคเหนือ ซึ่งถือว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่เริ่มต้น อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมภาพลักษณ์อันดีของกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย ศิลปะการแสดงหุ่นถือเป็นศิลปะเก่าแก่และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติต่างๆ สามารถสะท้อนวิถีที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคได้อย่างน่าสนใจ ซึ่งในพิธีเปิดนะคะก็ได้มีการแสดง ได้รับความร่วมมือจากคณะละครหุ่นจาก 10 ประเทศอาเซียนมาร่วมแสดง ภายในงานมีการแสดงละครหุ่น การให้ความรู้ด้านศิลปะ เทคนิคการบังคับหุ่นให้กับผู้ที่สนใจ
Ladies and gentlemen, and this is the puppet from Myanmar.
งานนี้จะจัด ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคมนี้ค่ะ
นำเสนอสู่สายตาของทุกท่านนะคะ นั่นก็คือหุ่นสายเสมาค่ะ Ladies and gentlemen, and this is Sema Thai Marionette.
ค่ะคุณผู้ชมที่สนใจนะคะก็สามารถไปเที่ยวงานเทศกาลหุ่นนานาชาติได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคมค่ะ โดยภายในงานก็จะมีการแสดงละครหุ่นนะคะ รวมไปถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการบังคับหุ่นต่างๆด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในรอบวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันนะคะ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ และหากพลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ